ก่อนที่จะเริ่มวิดีโอนี้ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Car Max ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดจากทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาพบกับรีวิวสุดพิเศษของรถยนต์สุดหรูระดับพรีเมียม Mercedes-Benz C-Class รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นการอัปเดตครั้งสำคัญในซีดานขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างสูงจากผู้ใช้ทั่วโลก การออกแบบภายนอกในรุ่นใหม่นี้มาในแนวคิดที่ผสมผสานความหรูหรากับความสปอร์ต เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบใหม่ที่เรียวยาวและดูทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมกระจังหน้าที่ปรับดีไซน์ให้มีมิติและความหรูหรามากขึ้น โดยรวมแล้วเป็นการปรับโฉมที่ยังคงความเป็น Mercedes-Benz อย่างแท้จริง แต่เพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมให้เด่นชัดกว่าเดิม ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Mercedes-Benz C-Class 2026 มาในดีไซน์ที่ล้ำสมัยและเน้นความสะดวกสบายสูงสุด แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ 11.9 นิ้ว ซึ่งใช้ระบบ MBUX รุ่นล่าสุดที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างแม่นยำ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12.3 นิ้วที่สามารถปรับโหมดการแสดงผลได้หลากหลายตามความต้องการ วัสดุภายในห้องโดยสารใช้หนังคุณภาพสูงและตกแต่งด้วยวัสดุอลูมิเนียมหรือไม้แท้ตามแต่ละรุ่นย่อย เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศในบางรุ่น พร้อมระบบ Ambient Light ที่สามารถเลือกสีได้หลากหลาย เพื่อสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารให้ตรงตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ ด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz C-Class 2026 มาพร้อมกับขุมพลังให้เลือกหลากหลายตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบไมล์ไฮบริดไปจนถึงปลั๊กอินไฮบริดรุ่นใหม่ที่มีอัตราการประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้น และปล่อยไอเสียน้อยลง รุ่นเบื้องต้นมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังประมาณ 204 แรงม้าทำงานร่วมกับระบบ 48V Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและความประหยัด ในขณะที่รุ่น Plug-in Hybrid นั้นสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าได้ระยะทางประมาณ 100 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ถือเป็นระยะทางที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นของ C-Class 2026 เช่นกัน โดยมีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้องรอบคันรวมถึงระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยในภาวะฉุกเฉิน เทคโนโลยีเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดภาระของผู้ขับขี่และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่าง Adaptive Suspension ที่สามารถปรับระดับความนุ่มนวลตาม